สวัสดีครับขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับ ก็พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเจริญทรัพย์ cs investathome เว็บไซต์แห่งการแบ่งปันความรู้ความเข้าใจในการลงทุนครับ เราจะค้นพบอิสรภาพทางด้านการเงินไปพร้อมกันนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับก็การซื้อขายนะครับของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยของเราก็ยังมีความผันผวนนะครับแล้วก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับในการเทรดหรือการเข้าลงทุนอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าภาวะของตลาดนะครับของประเทศเราก็ยังมีความผันผวนแล้วก็อ่อนไหวนะครับต่อปัจจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัจจัยทั้งภายในประเทศเราเองนะครับรวมถึงปัจจัยภายนอกซึ่งเราก็ยังคาดการณ์อะไรยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับฉะนั้นการเทรดหรือการลงทุนในช่วงนี้ก็พึงใช้ความระมัดระวังนะครับสิ่งสำคัญนะครับโดยส่วนตัวของผมนะครับคือเราต้องมีแผนในการลงทุนนะครับเราจะมีการแบ่งพอร์ตหรือจัดแผนการลงทุนของเราอย่างไรแล้วก็เราต้องดำเนิน การลงทุนนะครับหรือการซื้อขายของเราไปตามแผนการที่เราวางไว้อย่างมีระเบียบวินัยนะครับจะเป็นการช่วยให้เราประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ประสบ ภาวะที่เราไม่คาดคิดนะครับหรือ การขาดทุนอย่างที่เราไม่คาด ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นนะครับฉะนั้นก็ฝากเพื่อนๆนักลงทุนใช้ความระมัดระวังแล้วก็มีแผนการลงทุนของตัวเองอย่างรอบคอบนะครับ วันนี้ครับรายการเจาะธุรกิจหุ้นทำเงินนะครับกับผมก็จะมาพูดถึงหุ้นตัวหนึ่งครับซึ่งกำลังเป็นที่พูดคุยกันนะครับในกลุ่มของนักลงทุนแล้วก็นักวิเคราะห์ว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจแล้วก็มีแนวโน้มนะครับของผลประกอบการในไตรมาสที่2เองเนี่ยนะครับที่กำลังจะประกาศออกมาแล้วก็รวมถึงผลประกอบการในไตรมาสที่3แล้วก็ไตรมาสที่4ที่กำลังจะเข้ามานะครับในปีนี้นะครับซึ่งคาดว่าผลประกอบการจะออกมาในทางที่ดีนะครับหรือเชิงบวกซึ่งคาดว่าจะมีผลกำไรนะครับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงปีนี้นะครับเนื่องจากสินค้าราคาสินค้านะครับของผลิตภัณฑ์ที่บริษัทดำเนินการอยู่นั้นราคาขึ้น สูงนะครับรวมถึงภาวะ อัตราแลกเปลี่ยนของเงินตราต่างประเทศก็ทำให้มีค่าเงินบาทอ่อนตัวลงทำให้บริษัทมีแนวโน้มที่จะมีกำไรในการประกอบธุรกิจมากขึ้นนะครับบริษัทนั้นก็คือบริษัท CPF ครับหรือบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF นะครับ ก็เป็นบริษัทนะครับที่มีวิสัยทัศน์ที่จะเป็นครัวของโลกหรือ Kitchen of the World ครับโดยบริษัทนั้นมีนโยบายนะครับ3ประการนะครับเพื่อความยั่งยืน ของบริษัทในการเติบโตที่จะก้าวต่อไปในอนาคตนะครับนั่นก็คือการเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับอันที่2ก็คือมุ่ง สู่ความเป็นเลิศนะครับในทางธุรกิจนะครับแล้วก็นโยบายที่ 3 ก็คือเพื่อสร้างพื้นฐานที่มั่นคงนะครับโดยบริษัทนะครับมีความเชื่อมั่นในศักยภาพการเติบโตของตนเองนะครับในการที่จะพัฒนานะครับอุตสาหกรรมเกษตร และก็อาหารไปทั่วโลกนะครับจึงได้มีการลงทุนนะครับหรือการขยายกิจการของตัวเองไปสู่ ประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับในภาวะการดำเนินธุรกิจปัจจุบันนะครับ โดย CPF ครับก็มีประวัติที่มาที่ไปดังนี้นะครับโดย CPF ครับจดทะเบียนเป็นบริษัทจำกัดนะครับเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2521 นะครับในนามบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารสัตว์จำกัดนะครับตอนนั้นนะครับด้วยทุนจดทะเบียนเริ่มแรกแค่ 5 ล้านบาทเท่านั้นครับโดยเริ่มต้นทำธุรกิจอาหารสัตว์บกนะครับแล้วก็การเลี้ยงสัตว์บกในประเทศไทย ต่อมาครับในเดือนธันวาคม 2530 CPF ครับก็ได้รับอนุญาตนะครับให้นำหุ้นสามัญเข้าจดทะเบียนเป็นหลักทรัพย์จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับภายใต้ชื่อย่อ CPF นั่นเองครับหลังจากนั้นบริษัทก็ได้ขยายนะครับเข้าสู่ธุรกิจการเลี้ยงกุ้งครับแบบครบวงจรนะครับตั้งแต่ปี 2531 เป็นต้นมาและแปรสภาพเป็นบริษัทมหาชนจำกัดในเดือนมกราคม 2537 ครับ CPF ครับได้ทำการขยายธุรกิจนะครับเนื้อสัตว์แปรรูปธุรกิจอาหารพร้อมรับประทานและช่องทางการจำหน่ายสินค้าอาหารนะครับในประเทศต่างๆทั่วโลกครับโดยมีการปรับกระบวนการทำงานนะครับกระบวนการผลิตและลักษณะของผลิตภัณฑ์นะครับให้สอดคล้องกับภูมิสังคมนะครับของแต่ละประเทศซึ่งปัจจุบันครับ CPF มีฐานการผลิตสินค้าใน 16 ประเทศทั่วโลกครับได้แก่จีนเวียดนามอังกฤษอินเดียสหรัฐอเมริกากัมพูชารัสเซียตุรกีฟิลิปปินส์มาเลเซียลาวเบลเยียมศรีลังกาโปแลนด์บราซิลและแคนาดาครับ หากเรามาพิจารณาสัดส่วนการดำเนินธุรกิจของ CPF นะครับเราก็จะพบว่า CPF ครับดำเนินธุรกิจทั้งในประเทศไทยนะครับแล้วก็ทั้งต่างประเทศโดยสัดส่วนกิจการภายในประเทศครับมีสัดส่วนร้อยละ 33นะครับแล้วก็เป็นกิจการต่างประเทศนะครับสัดส่วนร้อยละ 67โดยสัดส่วนร้อยละ 33นะครับที่เป็นกิจการภายในประเทศก็จะแบ่งเป็นการจัดจำหน่ายในประเทศประมาณ 27% ครับแล้วก็อีก 6% ก็จะเป็นการส่งออกนะครับส่วนกิจการต่างประเทศครับ CPF ก็จะดำเนินกิจการผ่านบริษัท CPP ซึ่งเป็นบริษัทลูกนะครับโดยมีการดำเนินกิจการในประเทศจีนนะครับร้อยละ 24 แล้วก็ดำเนินงานในประเทศเวียดนามครับร้อยละ 16 อีก 27% ครับก็จะเป็นการดำเนินงานในประเทศต่างๆนะครับทั้งยุโรปแล้วก็ทวีปต่างๆทั่วโลกนั่นเองครับ กิจการของ CPF นะครับในประเทศไทยหรือเรียกว่า Thailand Operation นะครับก็จะเป็นการประกอบธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมและอาหารแบบครบวงจรครับเพื่อจัดจำหน่ายในประเทศแล้วก็เพื่อส่งออกผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์เนื้อสัตว์แปรรูปและอาหารพร้อมรับประทานนะครับไปจำหน่ายต่างประเทศมากกว่า 30 ประเทศครอบคลุม 5 ทวีปทั่วโลกนะครับ ผลิตภัณฑ์ของ CPF ครับก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ได้ประมาณหลักๆ 5 หมวดหมู่ครับหมวดหมู่ที่ 1 ก็คือการผลิตอาหารสัตว์ซึ่งเราก็จะเห็นกันนะครับว่า CPF ก็มีโรงงานในต่างจังหวัดแล้วก็ จังหวัดต่างๆนะครับ เพื่อประกอบดำเนินธุรกิจนะครับทำอาหารสัตว์เพื่อจัดจำหน่ายนั่นเองครับ หมวดที่ 2 ก็คือการเพาะพันธุ์สัตว์ครับ ซึ่งอันนี้เราอาจจะไม่คุ้นเคยเท่าไหร่ หมวดที่ 3 ก็คือการเลี้ยงสัตว์ เป็นการเลี้ยงสัตว์มีชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เลี้ยงหมูนะครับ เลี้ยงไก่ เลี้ยงกุ้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หมวดที่4นะครับก็เป็นการแปรรูปเนื้อสัตว์ขั้นพื้นฐานนะครับ แล้วก็หมวดที่ 5 เป็นการเพิ่มธุรกิจ หรือเป็นการเพิ่มมูลค่าทางธุรกิจนะครับ ให้กับ CPF นั่นก็คือการแปรรูปนะครับอาหารปรุงสุกนะครับ ซึ่งก็จะออกมาเป็นแบรนด์นะครับที่เราคุ้นชินนะครับ ก็คือเป็นแบรนด์ CP ซึ่งเป็นการวางจำหน่ายนะครับใน ที่ต่างๆนะครับ รวมถึงใน 7-Eleven ที่เรารู้จักกันนั่นเองครับสำหรับกิจการในต่างประเทศนะครับ หรือที่เรียกว่า International Operation นะครับ ก็จะเป็นการประกอบธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมและอาหารในต่างประเทศครับ คือมีฐานการผลิตอยู่ที่ต่างประเทศนั่นเอง รวมทั้งที่ 16 ประเทศตามที่ได้กล่าวไว้เบื้องต้นนะครับ โดยสินค้าของบริษัทนะครับสามารถจำแนกออกเป็น 3 กลุ่ม 3 ประเภทนะครับ 1 ก็คืออาหารสัตว์หรือ feed 2นะครับผลผลิตจากการเลี้ยงสัตว์นะครับหรือฟาร์ม แล้วก็อันที่3นะครับก็คือได้แก่อาหารหรือ food เรียกง่ายๆก็คือ feed farm food นั่นเองครับ แล้วก็เพื่อความเข้าใจในสัดส่วนการดำเนินธุรกิจของ CPF ให้มากยิ่งขึ้นนะครับ เราลองมาดูกราฟตัวนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าสัดส่วนนะครับแบ่งออกเป็น 3 สีนะครับ สีที่1นะครับก็คือส่วนบนก็คือสีม่วงอ่อน ก็จะเป็นกิจการที่ CPF ดำเนินการในต่างประเทศนะครับ ส่วนน้ำเงินอ่อนลงมานะครับ หรือออกจะเป็นสีน้ำเงินจางๆนะครับ ก็จะเป็นกิจการในประเทศที่เป็นการส่งออกนะครับ ส่วนน้ำเงินเข้มด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นกิจการในประเทศไทย ซึ่งจะจำหน่ายในประเทศไทยนั่นเองครับ โดยสัดส่วนนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าการเติบโตนะครับของกิจการในประเทศไทยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะคงที่นะครับ ไม่ได้เติบโตในอัตราที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะ โดยจะอยู่ที่สัดส่วนประมาณ 30-35% ครับ รวมถึงกิจการในประเทศไทยที่เป็นการส่งออกครับ ก็จะมีค่อนข้างเป็นอัตราส่วนที่เสมอนะครับเสมอตัวไม่มีการเพิ่มขึ้น เช่นกันครับ อยู่ที่ประมาณ6%แต่ว่ากิจการที่มีการเติบโตอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ซึ่งเป็นการตอบนะครับ การเจริญเติบโตของ CPF ได้ดีนะครับ นั่นก็คือเป็นการขยายกิจการในต่างประเทศครับ โดยจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ปี 2553 เป็นต้นมานะครับ โดยสัดส่วนของกิจการในต่างประเทศอยู่แค่ร้อยละ 26 เท่านั้นครับ แล้วก็มีการเติบโตขึ้นเป็นร้อยละ 55 ในปี 2555 ครับ เรียกได้ว่าเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดด หลังจากนั้นนะครับก็มีการเติบโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแบบขั้นบันไดครับ เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 58 59 60 62 64 67%ครับในปี 2561 และ 62 นั่นเองครับ เพื่อนๆนักลงทุนครับ CPF ครับถือว่าเป็นบริษัทที่มีความโดดเด่น แล้วก็เป็นผู้นำนะครับใน กลุ่มธุรกิจอาหารและก็เครื่องดื่มนะครับ ซึ่งหากเราเทียบกับคู่แข่งนะครับหรือ บริษัทอื่นนะครับที่ดำเนินธุรกิจในกลุ่มนี้ด้วยกันนะครับ ก็จะเห็นว่า CPF ครับมีความโดดเด่นแล้วก็เป็นผู้นำเพียงหนึ่งเดียวนะครับของบริษัทที่จดทะเบียน ซึ่งมีมูลค่านะครับ Market Cap นะครับหรือมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดนะครับสูงถึง 284,171 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ ซึ่งลำดับที่2นะครับก็เป็น OSP นะครับหรือเป็น ผู้ผลิตนะครับเครื่องดื่มนะครับในแบรนด์ของ OSP นั่นเอง แล้วก็อันดับที่ 3 ก็คือคาราบาวหรือ CBG นะครับซึ่งทั้ง2นะครับมีมูลค่า Market Cap อยู่ที่ประมาณ 110,000 ถึง 125,000 ล้านบาทครับ แต่ว่าการดำเนินธุรกิจนะครับก็ค่อนข้างแตกต่าง ซึ่งไม่ได้เป็นคู่แข่งอย่างมีนัยยะในเชิงการดำเนินธุรกิจในประเภทเดียวกันนะครับ ส่วนอันดับที่ 4 ก็คือเป็นมินนะครับ มี Market Cap อยู่ที่ 90,000 ล้านบาท แล้วก็อันดับที่ 5 ก็คือ TF Mama หรือเป็นบริษัทที่ผลิตมาม่าที่เรารับประทานกันนั่นเองครับ โดยมี Market Cap อยู่ที่ประมาณ 64,000 ล้านบาทครับ สำหรับสัดส่วนผู้ถือหุ้นนะครับของ CPF ครับก็จะพบว่า CPF ครับมีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยนะครับหรือเรียกว่า Free Float อยู่ที่ 49,506 รายนะครับ โดยคิดเป็นสัดส่วน Free Float อยู่ที่ 45.65% นะครับก็เรียกได้ว่าประมาณครึ่งๆนะครับ สำหรับผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับก็จะเป็นบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด ซึ่งถือหุ้นอยู่ 24.54%ครับ อันดับที่ 2 ก็เป็นกองทุนการเงินนะครับต่างประเทศนะครับ UBS AG London Branch นะครับเป็น Asset Management นะครับถือหุ้นอยู่ 10%นะครับอันดับที่3ครับก็คือบริษัทเจริญโภคภัณฑ์โฮลดิ้งจำกัด ถือหุ้นอยู่ 8.42%อันดับที่ 4 ก็คือบริษัทไทย NVDR ครับซึ่งนักลงทุนต่างประเทศก็เข้ามาซื้อขายลงทุนในบริษัทนี้นะครับ ผ่านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับอันดับที่ 4 ก็เป็น GIC Private Limited นะครับซึ่งนอกจากนั้นนะครับก็จะเป็นการถือหุ้นที่มีสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างน้อยนะครับอยู่ที่ประมาณ 1-2%ในนี้ก็มีสำนักงานประกันสังคมครับถือหุ้นอยู่ประมาณ 2.86% นั่นเองครับ ปัจจุบันนะครับได้มีปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับที่ทำให้ CPF นะครับมีเป็นหุ้นที่น่าจับตานะครับเนื่องจากมีการคาดการณ์กันว่าผลประกอบการหรือผลกำไรของ CPF นะครับจะมีความโดดเด่นนะครับตั้งแต่ไตรมาสที่ 1 ไปจนถึงไตรมาสที่ 2 3 4 หมายความว่าตลอดทั้งปีนะครับมีแนวโน้มที่ CPF จะประสบ ความสำเร็จนะครับแล้วก็ได้รับผลกำไรในการประกอบธุรกิจได้ดีนะครับโดยปัจจัยต่างๆนะครับก็เอื้อนะครับต่อ CPF เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นราคาขายสินค้านะครับอย่างราคาหมูนะครับทั้งในประเทศไทยประเทศเวียดนามแล้วก็ประเทศจีนมีการ ราคาของหมูนั้นสูงขึ้นนะครับต้นทุนนะครับซึ่งเป็นกากถั่วเหลืองนะครับที่เป็นต้นทุนของ CPF ก็ต่ำลงนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นทุนก็ต่ำราคาขายก็สูง รวมถึงอัตราแลกเปลี่ยนนะครับในการที่ ผลกำไรจากการส่งออกนะครับเนื่องจากค่าเงินบาทมีการอ่อนตัวลงครับทำให้ CPF มีผลประกอบการที่เป็นกำไรจากค่าเงินบาทเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองครับโดยผลประกาศนะครับของไตรมาสที่1นะครับปี 2563 ที่ผ่านมาก็จะพบว่ามีสัดส่วนของรายได้แล้วก็กำไรนี้เพิ่มขึ้นอย่างโดดเด่นครับหากเราดูสัดส่วนของรายได้นะครับหรือ Sales Revenue นะครับของ CPF ทั้งหมดนะครับในไตรมาส 1 ที่ผ่านมานะครับมียอดขายทั้งสิ้น 138,135 ล้านบาทครับโดยมีสัดส่วนในประเทศไทยอยู่ที่ 32% ที่จีน 25% ที่เวียดนาม 19% แล้วก็ที่อื่นๆอีกประมาณ 24% ครับโดยยอดขายนะครับในประเทศไทยเพิ่มขึ้น 6% ครับแล้วก็ยอดขายในประเทศจีนเพิ่มขึ้น 15% ยอดขายในประเทศเวียดนามเพิ่มขึ้น 34% ครับก็เรียกได้ว่าเป็นประเทศที่มียอดขายเพิ่มขึ้นมากทีเดียวครับแล้วก็ที่อื่นๆนะครับอาจจะลดลงนิดหน่อยนะครับหากเราเทียบผลประกอบการนะครับของ CPF ในไตรมาสที่ 1 ปี 2563 กับไตรมาส 1 ของปี 2562 ที่ผ่านมาก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำครับว่ารายได้นะครับกำไรของ CPF นั้นเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะทีเดียวครับโดยมียอดขายเพิ่มขึ้นนะครับเทียบไตรมาส 1 ปีนี้นะครับกับปีที่แล้วเพิ่มขึ้น 10% ครับ Gross Profit Margin นะครับซึ่งเป็นกำไรเบื้องต้นนะครับเพิ่มขึ้น 43% ครับ EBITDA Margin นะครับหรือกำไรก่อนหักภาษีแล้วก็ค่าเสื่อมนะครับเพิ่มขึ้นสูงทีเดียวครับเพิ่มขึ้นถึง 66% แล้วก็ Net Profit Margin ซึ่งเป็นกำไรสุทธินะครับใน Underline หรือกำไรสุทธิในสุดท้ายนะครับก็เพิ่มขึ้น 43% เลยทีเดียวครับ หากเราพิจารณายอดขายนะครับของ CPF ครับในไตรมาสที่ 1 ปี 2563 ที่ผ่านมานะครับแบ่งตาม structure การประกอบธุรกิจนะครับ ในพื้นที่ต่างๆทั่วโลกนะครับก็จะพบว่า ยอดขายในประเทศไทยครับมีการ ขายนะครับใน ที่เป็น structure ที่เป็นฟาร์มนะครับหรือการเลี้ยงสัตว์นะครับ มากที่สุดครับอยู่ที่ 54% สำหรับ feed หรืออาหารสัตว์นะครับอยู่ที่สัดส่วนประมาณ 21% แล้วก็ที่เป็นอาหารแปรรูป food นะครับ 25% โดยมียอดขายนะครับ อยู่ที่ 44,348 ล้านบาทครับโดยมีสัดส่วน 32% นั่นเอง สำหรับที่ประเทศจีนครับ CPF นะครับมีการดำเนินธุรกิจที่เป็น feed หรือว่าที่เป็นอาหารสัตว์นะครับสูงนะครับมากที่สุดนะครับอยู่ที่ 76% นะครับส่วนที่เป็นฟาร์มหรือการเลี้ยงสัตว์นะครับอยู่ที่ 18% แล้วก็ที่เป็น food อาหารแปรรูปนะครับอยู่ที่ 6% ส่วนที่เวียดนามครับจะมีสัดส่วนของฟาร์มมากที่สุดครับอยู่ที่ 72% นะครับอันดับที่ 2 ก็คือเป็นอาหารสัตว์ feed นะครับอยู่ที่ 24% แล้วก็อาหารแปรรูปอยู่ที่ 4% สำหรับที่อื่นๆนะครับที่ต่างประเทศทั่วโลกทั้ง 5 ทวีปนะครับก็จะเป็นสัดส่วนที่เป็นฟาร์มนะครับมากที่สุดนะครับอยู่ที่ 48% แล้วก็ที่เป็น food กับ feed นะครับใกล้เคียงกันอยู่ที่ประมาณ 25 แล้วก็ 27% ครับ รวมๆนะครับสัดส่วนทั้งหมดของ CPF นะครับก็จะเป็นฟาร์ม หรือเป็นการเลี้ยงสัตว์มากที่สุดครับอยู่ที่ 47%แล้วก็ที่เป็นอาหารสัตว์ feed นะครับสูงเป็นอันดับ2นะครับ 36%แล้วก็อาหารแปรรูปอยู่ที่ 17%ครับโดยมียอดขายรวมไตรมาสนี้นะครับ 138,135 ล้านบาทนั่นเองครับ สำหรับ Outlook นะครับหรือว่าภาพรวมในการดำเนินธุรกิจของ CPF ในปี 2563 นี้นะครับที่นักลงทุนควรจะต้องจับตามองนะครับ CPF ครับตั้งเป้า Growth Target ไว้นะครับหรือการเติบโตนะครับของปีนี้ให้มีการเพิ่มสูงขึ้นนะครับ 8-12% นะครับให้ได้นะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญนะครับที่นักลงทุนจะต้องจับตามองนะครับที่มีผลนะครับต่อการเติบโตของกำไรของ CPF นั่นก็คือราคาเนื้อหมูนะครับจะยังคงสูงเหมือนเดิมหรือไม่นะครับเนื่องจากไข้หวัดหมูในแอฟริกันนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นคีย์สำคัญที่จะทำให้ CPF ได้รับผลกำไรอย่างต่อเนื่อง ตลอดปีนี้ตามที่คาดการไว้หรือไม่นะครับรวมถึง โอกาสนะครับในการที่จะกลับมาพลิกฟื้นนะครับในการดำเนินธุรกิจและทำกำไรหลังจากโควิด -19 ผ่านพ้นไปเนี่ยจะเป็นไปตามที่คาดการณ์กันไว้หรือไม่นะครับรวมถึงประสิทธิภาพนะครับในการลงทุนนะครับการบริหารจัดการแล้วก็การแผนการลงทุนในต่างประเทศนะครับจะมีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นไปตามแผนการดำเนินงานของผู้บริหารหรือไม่ส่วน Key Challenge นะครับหรือว่าประเด็นสำคัญที่อาจจะมีผลกระทบนะครับทำให้ CPF นะครับมีกำไรที่น้อยลงนะครับก็จะประกอบไปด้วย Impact ของโควิด -19 นะครับจะเลวร้ายไปกว่านี้หรือไม่นะครับจะมีการส่งผลที่เป็นไปด้านลบต่อ CPF หรือไม่นะครับก็ต้องจับตามองกันต่อไปนะครับส่วนภัยแล้งนะครับในประเทศไทยก็เป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันที่จะต้องจับตาในฤดูกาลถัดไปนะครับรวมถึงการจัดสัดส่วนนะครับของการขายไก่ในประเทศไทยในตลาดในประเทศไทยนะครับให้มีความสมดุลตามแผนของ CPF ไข้หวัดหมูนะครับในแอฟริกันนะครับเหล่านี้นะครับล้วนเป็นปัจจัยที่อาจจะส่งผลกระทบทั้งในเชิงบวกและเชิงลบต่อ CPF ได้ครับแล้วก็ประเด็นที่เราจะต้องจับตาแล้วก็มองข้ามไม่ได้นั่นก็คืออัตราแลกเปลี่ยนครับ CPF มีผลกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนหากค่าเงินบาทอ่อนนะครับแต่ว่าหากค่าเงินบาทมีการแข็งค่า กำไรของ CPF ก็จะมีการลดน้อยลงแล้วก็ได้รับผลกระทบได้ครับ โดยในปี 2563 ครับ CPF มีแผนในการลงทุนนะครับสำหรับปีนี้ไว้ที่ประมาณ 25,000 ล้านบาทครับ ทีนี้เราลองมาดูพื้นฐานนะครับหรือ Fundamental ของหุ้น CPF กันบ้างครับว่าเขามีความแข็งแกร่งแค่ไหนครับ CPF มีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ปี 2559 จนถึงปัจจุบันไตรมาส 1 ปี 2563 CPF นะครับมีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 755,000 ล้านบาทครับมีหนี้สินรวมเพิ่มขึ้นเช่นกันครับตามสัดส่วนการดำเนินธุรกิจครับโดยปัจจุบันมีหนี้สินรวม 59,500 ล้านบาทครับส่วนของผู้ถือหุ้นครับก็มีการเติบโตเพิ่มขึ้นนะครับหมายความว่าตัวก็โตขึ้นเช่นกันนะครับ โดยปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 190,000 ล้านบาทครับเมื่อเทียบกับปี 2559 ครับที่มีแค่ประมาณ 130,000 ล้านบาทเท่านั้นครับ ส่วนรายได้ครับก็จะเป็นการสะท้อนถึงความสามารถในการดำเนินธุรกิจนะครับก็จะพบว่ารายได้รวมของ CPF นะครับก็มีความแข็งแกร่งครับโดยมีการเพิ่มขึ้นนะครับอย่างมั่นคงในปี 2559 ครับ CPF มีรายได้รวมนะครับอยู่ที่ประมาณ 476,000 ล้านบาทต่อปีนะครับเพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณ 523,000 ในปี 60 เพิ่มขึ้นเป็น 567,000 ในปี 2561 ครับส่วนในปี 2562 ก็ถือว่ายังคงรักษา รายได้รวมอยู่ในระดับที่เหมือนเดิมครับอยู่ที่มั่นคงอยู่ที่ประมาณ 553,000 ล้านบาทครับส่วนในปี 2563 ไตรมาส 1 ไตรมาสเดียวนะครับ CPF มีรายได้รวมแล้วนะครับ 142,000 ล้านบาทครับส่วนกำไรสุทธิครับก็อยู่ในอัตราที่มั่นคงและมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องครับเพิ่มขึ้นจาก 14,000 ล้านบาทในปี 59 นะครับเพิ่มขึ้นเป็น 15,250 ล้านบาทนะครับในปี 60 เพิ่มขึ้นเป็น 15,500 ในปี 61 นะครับและในปี 62 ก็เพิ่มขึ้นอีกครับเป็น 18,455 ล้านบาทนะครับในปีนี้ซึ่งในไตรมาส 1 ปี 2563 ไตรมาสเดียวครับ CPF มีกำไรสุทธิทั้งสิ้นนะครับ 6,110 ล้านบาทครับหากเราคิดบัญญัติไตรยางแบบง่ายๆนะครับ ปีหนึ่งนะครับมี 4 ไตรมาสหากเราเอา 6,110 ล้านบาทนะครับคูณ 4 ก็จะอยู่ที่ประมาณ 24,000 ล้านบาทในปีนี้เลยทีเดียวครับซึ่งก็จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับอัตรากำไรการเติบโตนะครับของกำไรสุทธิของ CPF ก็จะมีการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างมีความมั่นคงครับสำหรับ ROA ครับหรือ Return on Assets นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 6-7% ROE ครับ Return on Equity นะครับหรือผลตอบแทนนะครับเมื่อเทียบกับนักลงทุนนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 10% ครับเหมือนกับว่าหากเราลงทุน เอาเงินไปลงทุนในหุ้น CPF 100 บาทนะครับเราก็จะมีอัตราผลตอบแทนกลับคืนมาหาเรา 10 บาทต่อปีนั่นเองครับ สำหรับอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญนะครับของ CPF ครับมีค่า PE หรือ Price per Earning per Share นะครับอยู่ที่ 13.88 เท่า เมื่อเทียบกับ กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับของอาหารและก็เครื่องดื่มก็อยู่ที่ประมาณ 14 เท่า ก็มีความใกล้เคียงกับกลุ่มอุตสาหกรรมครับส่วนค่า PBV หรือ Price per Book Value นะครับซึ่งบอกความถูกแพงเมื่อเทียบกับเจ้าของลงทุน ก็จะพบว่า CPF นะครับมีค่า PBV 1.46 เท่า เมื่อเทียบกับกลุ่มอุตสาหกรรมอยู่ที่ 1.39 เท่าครับ ส่วนอัตราผลตอบแทนนะครับหรือเงินปันผล CPF ก็จ่ายให้ประมาณ 2.5 ถึง 3.5% ครับก็ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจครับเมื่อเทียบกับหุ้นที่มีการเติบโตแล้วก็มั่นคงอย่างยั่งยืนนั่นเองครับ เอาละครับหากเราพิจารณากราฟนะครับของหุ้น CPF ตั้งแต่ปี 2009 ครับราคาหุ้น CPF นะครับอยู่ที่ประมาณ 5 บาทเท่านั้นเองครับแต่หลังจากนั้นก็มีการก้าวกระโดดนะครับของราคาขึ้นจาก 5 บาท เพิ่มขึ้นไปมากกว่า 40 บาทครับในปีประมาณ 2012 นะครับแต่หลังจากนั้นครับราคาหุ้น CPF ก็มีการออก sideway นะครับออกข้างในลักษณะที่เป็น sideway down นะครับแล้วก็อยู่ในกรอบประมาณ 20-30 บาทมาโดยตลอดครับตั้งแต่ปี 2013 ไปจนถึงปี 2020 ในปัจจุบันนะครับแล้วก็ในช่วงของ โควิดนะครับในช่วงเดือนมีนาคม 2563 นี้เองนะครับราคาหุ้น CPF นะครับก็รูดต่ำลงต่ำสุดอยู่ที่10 กว่าบาทครับต่ำกว่า 20 บาท แล้วก็มีการพลิกฟื้นขึ้นมาอย่างรวดเร็วครับจนปัจจุบันนะครับอยู่ที่ประมาณ 33 บาทครับโดยราคาปัจจุบันนะครับกำลังท้าทายนะครับทำไฮในรอบ 7 ปีนะครับอยู่ที่ประมาณเนี่ยนะครับประมาณ 33 บาทนี่แหละครับโดยคาดว่านะครับโดยนักวิเคราะห์หลายท่านนะครับก็คาดว่าหุ้น CPF นะครับอาจจะเพิ่มขึ้นสูงถึง 36 38 หรือ 40 บาทเลยทีเดียวครับอันนี้ก็นักลงทุนก็จับตามองครับว่าหุ้น CPF จะไปถึงไหนนะครับแล้วก็การคาดการณ์ราคาหมูนะครับแล้วก็ปัจจัยต่างๆที่กำลังส่งผลดีต่อ CPF ในขณะนี้นะครับจะเป็นไปตาม ที่ทุกคนคาดหวังไว้หรือไม่นะครับหากราคา CPF ครับขึ้นไปถึง 40 หรือ 45 บาท ก็จะเป็นการ New High นะครับของหุ้น CPF ในประวัติศาสตร์ของ CPF เลยทีเดียวครับฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเรานำหุ้นนะครับที่น่าสนใจแล้วก็ที่น่าจับตามองเลยทีเดียวครับในกระแสของโควิดนะครับที่กำลัง ยังไม่ผ่านพ้นไปนะครับรวมถึงปัจจัย ต่างๆนะครับรุมเร้านะครับทั้งภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกแล้วก็ปัจจัยต่างๆนั้นเข้ามาอย่างถาโถมทีเดียวแต่ว่า CPF กลับยืนอยู่นะครับในจุดนี้ได้อย่างแข็งแกร่งแล้วก็กำลังท้าทายที่จะประสบ ความสำเร็จนะครับหรือทำนิวไฮในประวัติศาสตร์ของหุ้นนั่นเองครับ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF เป็นหุ้นที่น่าจับตามองประจำปี 2563 ครับ ด้วยนโยบายหลัก 3 ประการได้แก่ 1. การเติบโตอย่างยั่งยืน 2. มุ่งสู่ความเป็นเลิศ และ 3. สร้างพื้นฐานที่มั่นคง มีนโยบายการใช้ทรัพยากรอย่างเหมาะสมและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สามารถสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันในระดับแนวหน้าของอุตสาหกรรมด้วยความใส่ใจในผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืน ด้วยนโยบายและวิสัยทัศน์ของบริษัทที่จะเป็นครัวของโลกหรือ Kitchen of the World และบริษัทจะไม่หยุดนิ่งในการพัฒนาและดำเนินธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมและอาหารแบบครบวงจร ฉะนั้น CPF ก็เป็นหุ้นหนึ่งครับที่เป็นตัวเลือกสำหรับนักลงทุนในช่วงภาวะโควิด -19 แบบนี้ เพื่อนๆครับ การลงทุนทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ฉะนั้นความรู้ความเข้าใจในการลงทุนเท่านั้น รวมถึงแผนการลงทุนที่มีประสิทธิภาพ และถูกกลั่นกรองแล้วจากตัวเราเองให้เหมาะสมกับเรา นั่นจะเป็นวิธีช่วยบริหารช่วยลดความเสี่ยง และช่วยเพิ่มผลตอบแทนในการลงทุนให้กับเราได้ครับ ขอให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จใช้ความระมัดระวังในการลงทุนสำหรับวันนี้รายการเจาะธุรกิจหุ้นทำเงินกับผม เจริญทรัพย์ cs investathome ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ